ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
FC ด้วยว่าเขาได้ยินสองคนนี้ลองเราจะเป็นจังไหน
แล้วสองคนนี้ร้องอะคนชอบไงวันนั้นอ่ะ
เออวันนั้น
คนเรียกร้อง
ใช่แล้วมันเป็นมุกแบบว่า
สวัสดี 10,000 คนค่ะ
เออ
แล้วก็แบบโยนไม้ให้แล้ว FC ก็แบบหัวอุ้ยมุกปวดขี้ก็มานะแสดงว่าพวกนี้มันทำได้ว่ะมันรู้สึกว่ามันเข้ากันกับ สิ่งที่เราวางไว้สินะโอเคก็จบแต่เราก็ไม่ได้มองว่าให้เขามาร้องเพลงเพราะว่าอยากให้เขาสร้างแต่จุดประสงค์ของเราคืออยากเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบแสดงออกมาหนึ่งช่วงงานนักร้องเขามันแข็งจากคน
สิ่งที่เราขาดพอดี
นักร้องไม่แข็งก็เลยคิดว่าถ้าเราเอามาทำอะไรให้มันบิ้วขึ้นมันสนุกก็เลยว่าน่าจะสนุกขึ้น นั่นแหละจุดประสงค์ที่ได้ดึงสองคนนี้ออกมาร้อง
ให้มีหลากหลายมากขึ้นครบรสมากขึ้น
แต่ไม่ได้ว่าอยากให้แต่ว่าไม่ได้มองว่าให้เป็นนักร้องนะตอนนั้นนะคือมองเขาเป็นแดนเซอร์ที่เขามีความสามารถออกมาจากคำว่าเต้นอย่างเดียว
อ่า อืม
นั่น
ในเมื่อเขามีอยู่ก็อยากดึงความสามารถของเขาออกมา
แหละอันนี้คือคำตอบของเขาว่าเป็นยังคือจะลองซะแล้ว
อืม
แล้วภูมิใจไหมที่เขาแบบว่าได้แบบอยู่ดีก็ได้มาเล่นละครเล่นอะไรแบบ ได้มีบทบาทมากขึ้นกว่าการเป็นแดนเซอร์อะไรเงี้ยภูมิใจไหมเออ
ภูมิใจไหมว่าดี รู้สึกดีใจภูมิใจดีใจด้วยแล้วก็ภูมิใจด้วยว่า วันที่เขามาคือเขาไม่ได้มาเหมือนคนอื่นคนอื่นเขามาร้องเพลงปั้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 งเป็นนักร้องปั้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 งเราก็มองว่าเอ๊ะ แดนเซอร์เขานี่สมมติว่า แดนเซอร์เขานี่ เพลงไหนเขาจะสิมีคนหูจักมากขึ้นนะบอกก็ได้ว่าก็เลยเป็นมุกเล่นนั่นเริ่มแดนเซอร์เริ่มเล่นขึ้นเริ่มเต้นขึ้นสองคนนี้ก็ร้องขึ้นสองคนนี้ก็คือชูแดนเซอร์ขึ้นนอกจากแดนเซอร์จะเต้นอย่างเดียวคือร้องได้ด้วย เป็นแกนแดนเซอร์ก็คือดีใจแล้วเล่นละครออกมาก็ เล่นได้ มีความสามารถ คอนเซ็ปต์ก็คือว่าบ่ต้องการให้ไผ แบบว่าต่อยตามหรือตามต่อยลงไปอยากให้ทุกคนเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์หรือว่านักร้อง อยากให้มีแสงทำกันแหมเพราะว่าเวลาวันหนึ่งมามันสามารถช่วยกันได้เหมือนวันนี้ คนหนึงจะออกจะไปอ่ะทุกคนสามารถแทนได้หมดผมบางโตเกียวมิวสิคคือใครจะเจ็บจะป่วยจะไข้ทุกคนสามารถแทนกันได้
ไม่มีใครสำคัญไปกว่าใคร
ทุกคนสำคัญหมด ขาสี่ขาสี่ขาห้าหกขา10 ถึง 10ขาขาดขาหนึ่งก็ไม่ได้หรือขาดไปแล้วต้องตั้งให้ได้ต้องอยู่ให้ได้ ถ้าเราทำขาคนไม่ขาละขา ถ้าเราทำคอนเซ็ปต์ว่าถ้าขาดซีแกมแล้วรับงานไม่ได้เราอย่าทำเราต้องไม่มีซีแกมก็ต้องร้องให้ได้ไม่มีสแตมก็ต้องร้องให้ได้ไม่มีใครก็ต้องออกงานให้ได้เพราะโตเกียวมิวสิกดนตรีรออยู่แดนซ์รออยู่ช่างแต่งหน้าก็หิวข้าวอยู่โซเฟอร์ก็หิวข้าวเพราะแล้วทุกคนก็ต้องกินข้าวต้องอะไรมันต้องเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าแบบนี้พี่น้อง นั่นล่ะ นี่แหละคือความบอกภูมิใจ แต่เราตอบตรงบอ
มาโต มาโต มาโต
<laughs> เอาแม่
อ้อมไปหาที่เก็บ
เอาแม่ ยิ่งยี่วันนี้
ไม่ก็อาจจะก็จะถามน้องๆบ้างหลังจากที่เข้ามา แบบทำงานแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
รายได้
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
รายได้เนาะ
อืม
ทำอะไรได้เลยเหรอ
ชีวิตความเป็นอยู่ดีกว่า
ความไปอยู่ก่อน
เออความเป็นอยู่เป็นไงบ้าง
มันต่างจากเดิม
การราย
ครับ
ไหม
ได้คือแบบว่ามันเป็นมันดีบอลแบบอย่างมันเป็นแต่
ใช่ชีวิตความเป็นอยู่เรามันเป็นยังไงบ้าง
คือบอเดือนแรก
before after หน่อย
ทำไมถึงไว้วางใจโตเกียวมิวสิคทั้งที่เป็นค่ายเล็กไม่ได้มีผลงานอะไรแบบที่มันดังมันจะไปแค่ไหนมันจะหาเงินให้พวกเธอได้ใช้กินจริงหรือไม่
อืมก็ในส่วนแรกนะครับผมอาจกับมองว่าคืออาจว่าท่านได้มองไอ้ตัวรายได้นะครับ
อืม
อาจมองว่าโตเกียวมิวสิกน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่อาจเห็นในอาจได้แสดงความสามารถของอาจออกมาที่อาจมีมาคือส่วนตัวอาจเรียนดนตรีมาอาจบ่แม่นนักร้องบ่แม่นนักเต้น อาจเป็นนักดนตรีมาก่อน
อืม
แม่นครับผมแล้ววันนี้ก็พอมาเห็นใน part ของการทำงานเรารู้สึกว่ามันหลากหลายเรารู้สึกว่าอาจอยากร่วมงานในจุดที่ เขาได้แสดงความสามารถต่างๆออกมาที่เขาอยากทำมันเ
อืม
อืม
ป็นความฝันมาอยู่แล้ว
เหมือนเขาเปิดอะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนแบบ
ไม่ได้ปิดกั้น
ใช่
เขาไม่ได้ปิดกันว่า
ไม่ได้ตำแหน่งนี้ทำแต่อย่างนี้ตำแหน่งนี้
เออ
อืม
สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย
คุณ
เหมือนจะ
คุณเป็นแดนเซอร์นะคุณห้ามเฮ็ดจั่งซี้คุณเป็นนักร้องคุณห้ามเฮ็ดจั่งซี้คือทุกคนเท่ากันหมดเลยในโตเกียว
การตำแหน่ง
เพราะว่าแดนเซอร์ก็สามารถมีเพจและมีแฟนคลับได้
มิวสิก แม่น
ใช่
แดนเซอร์สามารถจับไมค์ได้แดนเซอร์สามารถเป็นพระเอกของละครเวทีได้
ครับ อืม
มันมีที่ไหนล่ะ
แต่ก็มีมุมที่แบบว่าแบบจริงจังกับการทำงานอยู่นะแบบเราเคยประชุมกันจนร้องไห้ก็มีมาแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
ใครร้องไห้ยกมือขึ้น
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์วันนั้น
เออ
เหตุการณ์เหตุการณ์วันนั้นจริงๆก็รู้สึกผิดกันมากๆเลยเนาะว่าแบบ
อืม
แบบ มา มันเป็นการสาย ครั้ง
อ่าครั้ง
ยิ่งใหญ่
ครั้งยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
<laughs> มันเป็นการสายครั้งยิ่งใหญ่เกือบขึ้นเวทีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ
ไม่ทันเลยค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันเลยค่ะ
ไม่ทันแล้วใช่
ไม่ได้แล้ว
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน
<laughs> นั่นแหละครับก็เลยแบบโดน
อืม โดน feedback กลับมา
แนม
ว่าเขาแบบ
กระถึกตำหนินั่นแหละครับผมก็คือที่นี่ก็คือด้วยความที่เป็น
ตอนนี้
คนค่อนข้างแบบคิดมากอยู่แล้วคิดไรแล้วก็สิแบบกดดันแน่จักหน่อยเพราะว่าเขาตั้งใจให้เต็มที่นะครับผมแล้วที่นี่พอถึงตำหนิมาเขาแบบอุ้ยแบบเพิ่นสิโอเคกับ
อืม
เพราะเวลาตำหนิไม่ได้ตำหนิเป็นอะไรเพราะตำหนิเป็นตำแหน่ง
เขาบ่ ใช่
ตำหนิเป็น
เป็นแบบ
ใช่
ตำแหน่งเป็น part ไปแม่นครับผม
อันนี้ไป
กับมีแบบมีช่วงที่ว่าปรับตัวในช่วงแรกๆที่อาจจะแบบว่ามีน้ำครับแต่ช่วงนี้ก็โอเคครับผม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่ของมาของที่ว่าอยาก
อ่า
ในเขามาอยู่ในโตเกียวแล้วก็รู้สึกว่า คือ ฝั่ง FC โตเกียวทุกคนนี่คือเขาบ่ได้ ฮักแค่คนคนเดียว
นักร้องอ่า
แต่เขาฮักเบิดทุกๆคนที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันบ่ว่าสิ ทุกคนอ่ะมันบ่ว่าสิคนขับรถจนไปฮอดหยังก็คือเขาฮักร่วมกันเบิดแม่นครับผมบ่ว่าสิแดนเซอร์กับในมีบ้านฮักนำเขาที่บ่คิดว่าสิมีนะครับผมทุกๆคนทุกๆพี่ๆแม่ๆทุกคนก็
แม่น อืม
โอบกอดพวกเขาไว้ด้วยความอบอุ่นนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้การทำงานในจุดนี้ก็สำบายใจแล้วก็มีแฮงที่สิสู้ต่อในทุกๆมื้อแล้วก็ในทุกๆ EP หรือทุกๆอันแฮงตื่นนี่ก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะครับผมเพราะว่า
มีแห้งเตือนบอ
มักนอน
ต้องนอน
มักนอนหลายขยันนอน
แต่
นี่
ตื่นครับแต่ตื่นอยู่
อืม
ตื่นอยู่นะครับผม
คำถามคืออย่างนะครับ
ลืมแล้วค่ะตอนนี้ลืมแล้ว
จากเราคนแบบ ไม่จริงๆแล้วค่ายเพลงของเราน่ะมันเป็นคำว่าค่ายเพลงก็คือมันเป็นเรียลิตี้เนาะเราไม่ได้จะกำกับว่าคนนี้มาร้องเพลงจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคนนี้เป็นแดนเซอร์จะต้อง เต้นอย่างเดียวเราดูทุกคนเราดูเป็นแบบ
อืม
มันเป็นเหมือนช่องทีวีช่องหนึ่งอ่ะ
เราดูเป็น personality ก็คือแบบดูทุกอย่างในร่างกายของคุณก็คือหมายถึงว่าคุณแบบคุณส่งดีเล่นละครไหนก็ได้ไปเล่น MV เห็นเปล่า
อ่า
ถามว่าทำไมวันนี้พี่อาร์ตถึงได้ไปเล่น MV เพราะว่าพี่อาร์ตเขาผ่านการเล่นละครมาหลาย EP แล้วแล้วบอ
ใช่
เชื่อว่าทำได
สเชื่อ
เรา
้
ว่า
มีการทดสอบก่อนเด้
เขาสามารถที่จะเล่น MV กับน้องยูกิได้แน่นอนเพราะว่าเขาผ่านการฝึกหัดในกลุ่มปิดมาแล้ว
อืม
อันนี้คือผ่านการคิดการกรองมาแล้วนะคะ
อืม
บ่แม่นว่าแบบมัวเสือซึมหาได้พี่น้อง
ใช่
อะไรแบบนั้น
ก็คือเรามองว่ามันจะเล่นได้แน่นอนแหละ
ใช่
acting น่าจะได้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเป็นพระเอกก็เป็นได้แล้วโอเค
อ่า อืม
ห้องไหมันกับห้องใดมันสักลงพื้นมันก็สักได้
อ่า
เป็นว่าทัน เฮ็ดนะคือทุกอย่างพระนางคอยกลับไปย้อนดูว่าพระนางคอยน่ะเล่นยากกว่า MV วันนี้อีก
ใช่
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า MV ถ้าพระนางคอยเล่นได้ MV ก็คือจบ วันนี้ก็เลยได้รับบทพระเอก MV ของเพลงบอสวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แบบจับจูดแบบเซอร์ไพรส์แบบ ไม่ที่เราเซอร์ไพรส์นี่เราไม่ต้องการอะไรเราต้องการดูความพร้อม
อืม
ค่ะ
มันสามารถทำได้ไหม
ประมาณว่า เราอยากรู้ว่าถ้าเราบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะเล่น MV เนี่ยคุณจะเล่นได้ไหมเขาก็เล่นได้นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้ กับน้องโกกีเขาเป็นคนคิดเรื่องนี้
ว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่หรอกเราดูคนเราดูแบบว่า
เราบอกว่าบอสจะเล่นเองแต่ว่าเล่นอย่างเดียวนะบอสก็ต้องว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าลองโยนไปที่เล่นได้ไหมสิถ้าเขาว่าบ่ได้เมื่อยบ่พร้อมอะไรก็คือไม่ได้เล่นแต่เขาบอกว่าเล่นได้เลยไปเลย
ก็บาย
เขามีความพร้อม คือเหมือนที่พี่เดี่ยวพูดนั่นแหละว่า คนเราอะค่ะเราจะรอแค่โอกาสไม่ได้เราต้องพร้อมตลอดเวลาคืออย่างเช่นถ้าเมื่อวานบอสถามแล้วถ้าพี่อาร์บอกว่าบอสครับผมขึ้นประมั่นใจแต่ครับผมบกล้าเล่นดอกบอสก็ไม่บ่ายนะก็ไม่ได้ให้เล่นนะ
ไม่ว่า ไม่ได้เล่น
แต่พี่อาร์ตเขามีความแบบ อุ๊ยอีรีบอครับอีรีบออีรีบอดีแบบคือนางมีความอยาก challenge ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมแต่ขอมาก่อนมาก่อนเป็นคนที่พร้อมคว้าโอกาส
แล้วเราต้องบอกอย่างนี้ว่า โอกาสเนาะเวลาคนที่ปฏิเสธแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่
มันจะมีอีกไหมใช
เออ่คันปฏิเสธเขาเทียนึงเราอะเทียสองเขาซิส่วนอยู่ดีเขาจะบอก
นี่แหละก็เป็นที่มาที่ไปของการที่เล่น
เออ
ใช
พระเอก่บีฝากติดตามด้วยแบบอาร์ตร้องจริงแล้ววันนี้แบบ
เราก็ผลักดันคนตามคุณภาพแล้วก็ตามความสามารถ
อ่ะ
อย่างเช่นวันนี้นะคะเหมือนกันแบบบอสก็เลยแบบว่ามองเห็นความสามารถของเขาทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะบอส ก็เลย
ก็เลยชื่นชอบแหละ
อ่า
ประทับใจ โกกีเขาจะบอกอีลีบอกเขาจะมาตกใจตี
เราตกใจดอก
เอาวังซีซา
ทุกคนเขาก็มีหูมีตาอยู่
เอาวังซีซาอย่างที่เหมือนค่ายเพิ่งโพสไปตอนกลางวันนะว่า จากแดนเซอร์อะไรแบบยังอ่านตามดู อ่านตามโจทย์ดูเขาจริงๆมันต้องบอกไปผิดไปตัวจิตตัวแดน
พอตอนนี้
ใช่เพราะตอนนี้คนสงสัยมากว่าหมายถึงใครแล้วลุ้นว่าใครที่โพสต์ถึงและใครที่จะเป็นแดนซ์ซึ่งเลื่อนตำแหน่งกลายเป็นศิลปิน
เป็นยังไงอะไรยังไง จากแดนเซอร์ขยับเลื่อนตำแหน่งสู่นักร้องค่ายเพลง ก็คือจากดินสู่ดาวนะคะ
ก็คือว่าวันนี้เราจะมาถามว่า เต้นก็อาจจะเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เต้นมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่ละวันมันมีท่านี้ วันนี้ถ้าแบบว่าทางค่ายเพลงหรือบอสจะถามว่าถ้าจะมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
อืม
อาร์ตจะทำได้ไหม
เฮ็ดได้ครับ
อืม
ตำแหน่งอะไรอันนี้ไม่ได้พูดตำแหน่งอะไรนะแต่ว่าถามว่าเป็นศิลปินแดนเซอร์อยู่แล้ว
อืม
ถ้ามีตำแหน่งเพิ่มให้อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งมันอาจจะเหนื่อยขึ้น แน่นอนแหละผลงานมันก็น่าจะมีแต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยถามว่าจะรับไหมตำแหน่งเพิ่ม
แน่นอนครับ
ท็อปเปอร์ล่ะ
แน่นอนครับ
แต่ก็คือตำแหน่งหลักคือแดนเซอร์
ตำแหน่งหลักของคุณคือแดนเซอร์
อ่า
เราก็ยังไม่ทิ้งหน้าที่หลัก
เพราะว่า คุณมาจากแดนเซอร์
อ่า
แน่นอนแหละ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ